เอาละครับหลังจากที่เรา ยัดเยียดความปราชัยให้กับแอสตันวิลล่าในศึก เอฟ เอ คัพนะครับ แอสตันวิลล่าเองก็กลับไปบ้านของพวกเขาและคิดอย่างหนักว่า ในค่ำคืนนั้นพวกเราแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างไร เขาไม่พอใจอย่างยิ่งที่พวกเขาทำอะไรแมนยูไม่ได้เลย แมนยูครองบอลยิงใส่เราแม้จะเป็นแค่หนึ่งประตูแต่ก็ทำให้เขาผ่านเข้ารอบต่อไปในศึก เอฟ เอ คัพ พวกเขาตัดสินใจยกพลมาบุกตีเราอีกรอบหนึ่ง ยกมาถึงบ้านเราที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หวังว่าจะมาแก้แค้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับพวกเรา แต่กระนั้น ทีมอย่างของพวกเราแมนยูนั้นก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย ถึงแม้ว่าจะมี offer มาเยอะ เราก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า offer นี้ ปฏิเสธทั้งหมดลุคชอเนี่ย หรือว่าภูจะขายเหรอไม่จะซื้อเหรอ ไม่ให้หรอก อืม ไมนูก็หลายทีมเลยเว้ย ไม่ให้เว้ย มา เดี๋ยวพวกเราจะย้ำแค้นพวกนายเอง เพดิกตะกูเล่นดีครับ ให้เล่นแทนอเดยามี่พักก่อนให้คุณย่ากับเอเบอร์โมลุย คิดจะมาล้างแค้นอย่างนั้นเหรอ จะได้ย้ำแค้นกลับไปนะสิอุนายเอเมรี่
In the changing room, you can see that the manager really is the true heartbeat of this team.
สวัสดีผู้ชม ครับ part นี้มา ย้ำแค้นแอสตันวิลล่ากันหน่อย ครับ อืม
And the fans know that they're in safe hands with him leading the charge. We're at the magnificent venue that is Old Trafford, Manchester. My name's Guy Mowbray, and alongside me is Sue Smith for commentary.
มาที่โอลด์แทรฟฟ อร์ดครับเหมือน เดิมเลยโหเตะคืนเลยหรอ
And we've got live Premier League action for you today.
เตะคืนหลังเลยหรอโรเจอร์
It's Manchester United facing Aston Villa.
เฮ้ย นันนี้สั่งบุกนะบุกเละนะบอกก่อนนะ
Real pleasure to be here. It's been buzzing ahead of kick-off.
บุกเละนะนันเนี้ ย
Let's hope the football lives up to the atmosphere.
บอกก่อนนะนันเนี้ยบุกเละนะไม่เหมือนนัดที่แล้วนะเนี่ยแล้วคลองบอลนะ นันนี้ผมบุกเละนะบอกก่อนนะ
Fernandez. Teeing up the chance now.
มาดีแต่นี้บุกเละบอกเลย เชสโก้เปิดก่อนเลย
And the chance slips away.
Yeah, really well organised off the ball there.
โร เจอร์ส มาเล่น
Here's how Manchester United line up.
เฮ้ ย คาเซมา แล้วเป็นไง
four five one, but it will morph into a four two three one.
ให้ พักหนึ่งหนึ่งอาทิตย์เต็มๆคุณย่าคุณย่า
The single centre forward will be supported by the number ten, and you'd expect them to rotate and swap positions just to try and drag defenders out.
คุณย่าไปเองครับคุณย่า ไม่มีตัวส่งครับ กลับคืนไป ที่ฟานเดอร์เฟน ฟานเดอร์เฟนไป ที่เดเล็ก ไปที่ดา โล
The wide midfielders, they'll offer a threat in behind.
ดา โลไปที่ไปแล้วครับเอเมอร์โมกระหายมากแต่ที่เราไม่ได้เล่นล็อกเข้าซ้ายแล้วเปิด ไปลูกนี้
Over to the back post.
โค้งๆแหมจะผ่านมือ ปฏิเดสเดียวเข้านะแต่ว่ายังไหวตัวทันครับ
Well, it did look good, but so did the goalkeeper in claiming it. Here's today's Aston Villa team.
นัดนี้ต้อง บุกเยอะๆฮะแมนยูอย่าปล่อย เขาครองบอลเยอะเพสหนักไปเลย
Well, it's very similar, isn't it? So important that the number nine Isn't left isolated.
เพจหนักๆ ไปเลยเออ
Both teams are going to have to make sure that they get players in and around them when they get forward.
เพจเพจ หนักๆ ไปอย่างนั้นแหละ เพจเพจไป เพจไปเพจไป เพจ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 ไป อย่ายอมนั่นแหละ
That's a good tackle and a throw in to come.
เอาให้มันรู้เอาให้ มันคึกจะมาล้างแค้นกูเหรอ ตอนนี้ผมบ่นไปเรื่อยครับตอนนี้
Well, here we are at the business end of the season, and when you look at the top of the table, it's still unclear who's going to take it. One thing you can guarantee, though, is you can watch it all unfold here on E A T V.
A shameless plug there, but yeah, there really isn't much to split the sides, is there?
โร เจอร์
At this point, every game, every point is going to count, and it's certainly one of the best title run-ins we've had for a long time.
คุณย่า ตัดได้แล้วนี่ ไง โจมตีเร็ว เออโดนยาวมากองหลังผมเก็บได้หมดแหละนี่เป็นไงไปโจมตีเร็วไว้ทุกคนโจมตีเร็วโจมตีเร็ว บางทีเร็ว เกินจนโลก
Pass was read and the ball has changed hands.
เร็ว เกินจนโลก เพจไปอย่างนั้นนั่นแหละนั่นแหละอย่าให้มันได้ครองบอลอย่าให้อย่าให้มันได้ครองบอล
Amadou Onana.
เพจไปวิ่งให้พลาดไป
Onana.
วิ่งพลาดไป
Kamara. This is Marlon.
เยี่ยมตักสวย ไป
Turnaround in possession. Excellent positioning.
บูโน่สวย บูโน่ไปเอง โอ้โหจับบอลยาวไปหน่อยวะบูโน่เสียบอลแล้วตามด้วย เสียบอลแล้วตามด้วยเออตามให้สุดนั่นแหละแม่
That one's gone out. Throw in to come.
ใหญ่มันขึ้นบอลได้เกี่ยวกาดนักบางอาจจะมาล้างแค้น
Donyell Malen.
บางอาจจะมาล้างแค้นเหรอ
Kamara.
บีบไปบีบบีบไปเอ้ยนิดเดียว
Boubacar Kamara.
นั่นแหละ เอาให้ มันเอาดิเอาดิเคาะได้เคาะไปเคาะได้เคาะไป
Amadou Onana.
เคาะได้เคาะไป
Kamara.
สุดท้ายก็ต้องเตะยาวมาแล้วก็กองหลังเราก็เก็บอยู่ดีโอ้โหเข้าทางมันว่ะ วัดกินโอ้โหพลิกสวยมากวัดกิน ดีมากโอ้โหนี่โลกไปนะดอกกูอันนี้โลกไปไม่ได้นะเพื่อนอย่างเงี้ย โลกไป
That's crossed the line. It'll be a throw-in.
<coughs>
Amadou Onana.
ซานโช เฮ้ยอย่าปล่อยให้มันลากอย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มันลาก เฮ้ยโอ้ โหซานโชอย่าโหย
The chance here. And the keeper right behind him.
ใครก็ได้ ยิงอย่าให้มันยิง
Yeah, quick off his line and close the space.
ซานโชเนี่ยใครก็ได้ยิงแต่อย่า ให้มันยิง
That's why you work on angles in training, isn't it?
มันดีใจ จัดเลยนะถ้ามันยิงได้อะ โอ้โหโอ้โห
And the pressure pays. Now to switch up a gear.
ดาโลวางงานปะเนี่ย วัดกินยิงลูกนี้โอ้โหยังติดครับเกือบไป
It's a decent bit of goalkeeping.
เฮ้ยไม่ดีละ มีสมาธิหน่อยเฮ้ยไม่ดีละอย่างเงี้ย สมาธิหน่อย สมาธิหน่อยเออ
Matheus Cunha.
มาแอนเดอร์สัน
Now with Fernandes.
บูโน่ บูโน่ไปเอ็มเบอร์ โม
Edging ever closer to goal here.
ไม่มีเพื่อน เติมครับเอ็มเบอร์โม ดาวโอ้โหน่าจะล้ำว่ะ
It's offside, and that will be that.
เฮ้ยต้องเอาประตูแล้วเพื่อน ไม่ได้ละ
Ezri Konsa.
โอนาน่า
Sloppy on the ball there.
คุณย่าได้บอล บูโน่เฟอร์นันเดส คาเซมิโร่ ดาโลเติม
Space now to get across them.
ดาโลเปิดเข้ามาลูกนี้ ได้มงไกลๆแต่ไม่ถึงครับแม่เตะเคลียร์ไว้ก่อน เป็นลูกทุ่มของแมนยูครับ
Cross the line, it'll be a throw.
ดาโลทุ่มมา ดาโลได้เปิดมาลูกนี้ยังติดครับ ได้มงไหมไม่ได้ครับ
Cross is blocked.
เป็นแมนยูเก็บได้เอมเบอร์โม เอมเบอร์โมไปเองครับ เอมเบอร์โมย้อนคืนไปที่บูโน่ได้เปิดเข้าไปแล้วลูกนี้ไม่ถึงครับ
Tremendous delivery.
ยังได้ไหมไม่ได้ครับซานโชมงออกไป เป็นเอมเบอร์โมทุ่มเองเลยครับลูกนี้ ย้อนคืนไปที่เอมเบอร์โม
Setting up the chance.
เอมเบอร์โมไปที่ บูโน่ คาเซมิโร่
And on to Casemiro.
ไม่เห็นช่องครับคาเซย้อนที่บูโน่เฟอร์นัน เดส
That set up the chance.
เปิดไปลูกนี้โอ้โหเข้ามือมาร์ติเนส
Not straightforward, but a catch that was made to look routine.
ครับ
Donyell Malen.
มาเรน
Kamara.
คามอราพิกาเซีย ที่มาเล่น เปิดติดดอกกูนิดนึง ครับ
It down well.
คาเซมิโร่เห็น ไม่ถึงคุณย่าครับแม่
Jadon Sancho.
ซานโช ล้ำนะอย่างเงี้ย
And he's offside. The flag is up.
ทดหมดไปแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห กรรมการเป่าหมดเวลาไปเลยครับ
And with that, the first half comes to an end here in Manchester.
ยังศูนย์ ศูนย์ครับยังทำ อะไรกันไม่ได้ แต่ไปดูครึ่งหลังต่อครับท่านผู้ชม ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เป็นแมนยูเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่ม เล่น
All square at the restart then. Who can take control from here?
คาเซมิ โร่ มาที่ฟานเดอร์เฟน คุณย่า แอนเดอร์สัน แอนเดอร์สันไปเองครับไปที่เพทิกดอกูเปิดเร็วมาเลยครับลูก นี้
Delivered into the middle.
ได้หม่งไหมไม่ถึงครับ นี่บูโน่คุณย่าคุณย่าปั่นลูกนี้ยัง
That's careless.
ติดครับ
Takes the shot. Cleared, but not out of trouble yet.
บูโน่เก็บได้ไหมยัง เก็บไม่ได้ครับบูโน่ไปที่โรเจอร์ครับ
There, nothing at the end of it.
โรเจอร์ที่ซานโชคาเซมิโร่ยังวิ่งประคองไปอยู่ครับ ซานโชย้อนคืนมาที่ไซ
Romain Saïss.
มาเซนที่ซาน โช
And the very best of the Premier League keeps on coming for you on E A T V as United face Bournemouth. All the action live on that one.
Yeah, should be a good game, that. Some top quality players to watch.
อ่าตัด บอลได้ลูกนี้ทันไหมไม่ทันครับดาโลอ
That's a good challenge.
อกหลังไปห้าสิบนาทีผ่านครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
Out it goes.
ดาโลมงเก็บได้
Not a good throw, and possession changes hands.
โอ้โหลูกนี้ ส่งพลาดไปหน่อยครับเอมเบอร์โม
You can't give the ball away cheaply like that.
แอนเดอร์สันเออ ระวังระวังใหญ่พลิกใหญ่พลิกใหญ่พลิก
This is looking good.
กาเซีย กาเซียออกข้างไป ปาดเข้ามาที่โร
A chance to cross here.
เจอร์เปิดออกไป เองครับโร
That's overhit
เจอร์
and behind it goes.
เป็นลาเบนเตะเปิดเริ่มเกมมาครับฟันเดอร์เฟน แอนเดอร์สัน คุนย่า
Fernandez.
ปูโน่เฟอร์เดส
Now Mateus Cunha.
จี้สวยมากเอาละครับได้ เติมครับลูกนี้
Plenty of room out wide for United.
ป้ายมาลูกนี้ถึงยิงโอ้โหตรงตัวมาร์ติเนส ครับแม่
And the keeper gets behind it well.
เตะยาวไปเลยครับลูกนี้
Well, you sense it's just a matter of time before they do score here.
เป็นฟันเดอร์เฟนเก็บไว้ได้ ครับ แต่เล็กออกไป ที่เพลิกดอกู
Certainly piling the pressure on now. Really should be ahead.
คุณย่า เติมสวยแล้วครับดอกูไปแล้ว
Let the game come to them for now.
ครับ กระชากไปคนเดียว ได้เปิดลูก
Now to deliver a quick ball in.
นี้ติด ยังมงมงคืน กาเซียเฉยคุณย่า
Poor ball giving possession back cheaply.
<coughs> แต่ ตักบอลไม่ได้สวยมากครับ
Oh, what was he thinking? They'll be frustrated with that.
บูโน่เปิดไปที่เอบโม
Over ball, this could lead to something.
ไม่ถึง ครับแม่มงคืนมาร์ติเนสนิ่งมาก
Oh, that was risky, but they've got away with it.
ครึ่งชั่วโมงผ่านแล้วครับยังบุกไม่ได้ ครับยังไม่มีประตูทั้งสองทีม
And we've got goal news coming in from Selhurst Park.
ครับ
Here's Alex Scott.
It's another goal for Crystal Palace. They've pulled one back and now trail by one with sixty-one minutes played.
Regular updates from Alex along the way.
กาเซีย โอนาน่า ซาเวลา เริ่มครองบอลอีกแล้วครับ
Boubacar Kamara. Marlon.
มาเล่น กาเซีย ตับบอลจะสวยครับ แอนเดอร์ สัน
Pinch read his mind there.
เรียกคุณย่า คุณย่าป้ายไปที่เพทิกดอกู เพทิกดอกูป้ายไปที่บูโน่ ฟาร์นันเดส
This looks promising from United.
บูโน่โอ้โหจับบอลยาวไปเสร็จ คอนซ่าครับ
Were getting interested there, but not anymore.
ต้องเสี่ยงว่ะแบบนี้ไม่ได้ประตูเลยนะ ต้องเสี่ยงละ ต้องเอาประตูอ่ะ อืม มันต้องเอาประตูครับท่านผู้ชม ผมจะสั่งบุกสุดๆแล้วกัน อืม ต้องสี่สามสองหนึ่งกองหน้าสองตัวดีไหมอ่ะ มันต้องเสี่ยงครับไม่เสี่ยงไม่ได้แบบเนี้ย กองกลางตัวเดียวเหรอไม่ได้ หลังสี่นั่นแหละแต่จะเป็น อืม สี่สามสองหนึ่งแล้วกัน มา ในเมื่อเขาครองบอลดีเราจะเคาน์เตอร์แม่นๆสักลูกหนึ่ง เคาน์เตอร์แม่นๆสักลูกหนึ่งเว้ยเมสันเมาส์ ถึงเวลาละ เคาน์เตอร์แม่นๆสักลูกหนึ่ง โอเคไหม มา
Well, here's a change for Aston Villa.
เคาน์เตอร์แม่นๆลูกหนึ่งเว้ย ไป
We've got twenty to go in this one.
ประจำตำแหน่งซะ ประจำตำแหน่งซะ
Delivered into the box.
ได้มงโอ้โหเบา ไป
And it's held onto comfortably.
Well, I expected a lot better from them. They need to create more chances. They've been a bit slow and ponderous in possession. They need to pass the ball forward quicker if they're to test the back line and the goalkeeper a bit more.
คอนซ่า ที่มาเล่นแมนยูมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนและปรับแผนนะครับ ตะกูสกัดไม่ได้ดีครับบูโน่ไปที่คุณเอาละฮะมีช่องเล่นครับคุณย่า
They've given it away here. Edging ever closer to goal here.
ไปที่แอนเดอร์สันแอนเดอร์สันเห็นช่อง
That's where any chance of anything developing disappears.
นิดเดียวเห็นช่องแล้วเมื่อกี้
We're hearing now of developments at Palace. Alex Scott has goal news.
Yep, it's a third goal for Crystal Palace. The shot was ferocious and it went in off the woodwork.
ไม่ถึงสิบห้านาที สุดท้ายสิบนาทีสุดท้ายแล้วครับ
They're back in this now with just over ten minutes left to play.
ใครได้ประตูนี่โอกาสชนะสูงเลยนะ ครับ
And Alex will keep us updated. Ten minutes left for play. Getting closer, maybe closer to a winning goal.
มาเล่น โอ้ย โอ้โหต้อง
Able to come away with the ball.
ระวังต้องระวังครับต้องระวัง ซานโชยิงลูกนี้เข้ามือ
And trying his luck.
ครับ
And that's handled without any trouble at all.
บูโน่ คุณย่า
Matheus Cunha.
โอ้โหคุณย่าไม่มีเพื่อนเติมครับ โอ้โหไม่ถึง
Intercepted. Great reading of the game.
แอนเดอร์สันตัดบอลได้สวยครับ ไป
Mount.
ไป ไปเข้ามา ไปเข้ามาโอ้โหไม่ถึงเชสโก้ เจ๊แล้วครับแมนยู ต้องรีบครับแมนยูต้องรีบครับ ได้เล่นครับ
Now with Fernandes.
ได้ยิงลูกนี้โอ้โห
Still nil-nil here, and it's not for the want of trying.
Well, there's certainly been plenty of effort, plenty of endeavour.
อื้อหือ โจ๊กเกอร์จัดให้ หน่อยเอเดมี่
Whether they can take advantage of one of these chances now.
เสมอนี่คือผลร้ายของแมนยูเลยครับเพราะกำลังลุ้นที่คะแนนจ่าฝูงฮะ ผลเสมอไม่ดีต่อแมนยูมากๆนะครับ
Tielemans.
โอ้โหและกรรมการเป่าหมดเวลา
And there's the final whistle.
ครับ แมนยู ทำได้แค่เสมอกับแอส
Very little to split the two sides over the ninety minutes,
ตันวิลล่าครับ ทำให้ไม่รู้ตอนนี้ตารางคะแนนเป็นยังไงนะฮะการลุ้นแชมป์ของพวกเขา
and it ends nil-nil. Sue, what did you make of it all?
ต้องรอลุ้นต่อไปครับ
Yeah, not the best game I've seen, guys.
โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับ
I don't think either team really played to their full potential.
อีพีนี้ไว้เท่านี้ ก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
The final ball was often lacking, and the few clear-cut chances they did create, they were just unable to take advantage of. It's a bit disappointing, really, as I did expect more.